สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Listen with me Podcast กับพวกเราสองคนตัวมัมตัวแม่เช่นเคย วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของการอ่าน เราจะมาพูดในหัวข้อเลิศๆตัวแม่ตัวแม่หน่อยที่มีชื่อว่าอะไรล่ะคือการอ่าน ตอนเนี้ยผู้ฟังคงงงละว่าอุ๊ยเพียงแค่เปิดมาเนี่ยแล้วหัวข้อเนี่ยก็ถามผู้ฟังไปเลยว่าอุ๊ยการอ่านคืออะไร เพราะว่าวันนี้เนี่ยพวกเราอ่ะจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าเออพวกเราคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับว่าการอ่านเนี่ยในความหมายของพวกเรามันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันมีข้อดียังไงเคยเราเคยเห็นบทความอะไรที่เกี่ยวข้องกับการอ่านเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็เลยสองคนเนี่ยก็เลยจะมาแลกเปลี่ยนความคิดให้ทุกคนได้รับฟังกันนั่นเองค่ะ ว่าว่าไปนะมุก ฉันเนี่ยเคยเห็นข้อความหนึ่ง เขาว่าเขียนว่าการอ่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่การดูตัวอักษร แต่เป็นการรับรู้ถึงความรู้ประสบการณ์ และขยายความเข้าใจในเรื่องต่างๆ หรือความรู้เกี่ยวกับตัวเราเองนั่นเอง
ก็จริงนะ เวลาเราเล่นโซเชียลเนี่ย และเลื่อนผ่านไปเห็นโพสต์ที่มีข้อความสั้นๆ เราก็มักจะได้ประโยชน์แล้วก็ความรู้ใหม่ๆอีกด้วย
นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกบทความหนึ่งที่เขาบอกว่าการอ่านเนี่ยมันยังช่วยพัฒนาทักษะทางภาษา ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ การเขียนหรือว่าการสื่อสาร speaking นั่นเอง ยิ่งเราอ่านไปมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งเก่งในเรื่องของภาษานั้น แล้วก็จะสามารถสื่อสารได้อย่างมีความมั่นใจ confidence มากขึ้น เหมือนในเมื่อก่อนเนี่ยฉันเนี่ยไม่เคยเก่งภาษาอังกฤษเลยนะแก แต่พอฉันอ่านภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆ ผ่านตาไปมากๆอ่ะ ฉันก็รู้สึกว่าฉันเก่งมี skill ในการเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นจริงๆเว้ย
พอได้ยินอย่างนี้แล้ว คิดว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันว่าการอ่านเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย ทั้งช่วยเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน อยู่ที่แต่ละคนเนี่ยจะเห็นคุณค่าของการอ่านมากน้อยแค่ไหน ขนาดแกพูดมาแค่เนี้ย ฉันยังได้ประโยชน์จากแกเยอะเลย
วายนึกได้ก็นึกได้อีกบทความหนึ่ง เขาเนี่ยบอกว่าการอ่านเนี่ยมันจะช่วยเปิดโลกจินตนาการของเรา ถ้าเราเนี่ยเคยอ่านนิยายดีๆสักเล่มหนึ่ง เวลาที่ได้จินตนาการถึงตัวละคร ฉาก หรือว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันก็จะเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้ไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆอ่ะแก แล้วจินตนาการเนี่ยแหละที่มันจะช่วยให้เราเนี่ยคิดนอกกรอบและสร้างสิ่งสรรค์สิ่งใหม่ๆแบบสิ่งเลิศๆอ่ะให้แบบว่าเรามีแบบครีเอทีฟมากขึ้นอ่ะแก
อ่ะ งั้นก็แสดงว่าการอ่านเนี่ยช่วยให้เราลดความเครียดได้ แล้วก็เสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดีได้อีกด้วยเนาะ ฉันเคยเห็นในเน็ตเหมือนกัน มีการวิจัยที่บอกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ เพราะหนังสือไม่ได้มีแค่หนังสือในตำรา หนังสือเรียนอย่างเดียว แต่ยังมีนวนิยาย หนังสือการ์ตูน ที่ทำให้ทุกคนอ่านและรู้สึกสนุก รู้สึกผ่อนคลายได้อีกด้วย แล้วประโยชน์จากการอ่านเนี่ยก็ยังทำให้เรามีสมาธิเพิ่มมากขึ้นด้วย นอกจากนี้นะ หนังสือบางเล่มเนี่ยก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิต ฉันว่านะ ถ้าเราเลือกอ่านหนังสือดีๆสักเล่ม ที่ตัวเองชอบหรือว่าเป็นแรงผลักดันในชีวิตเนี่ย การอ่านก็จะมีความสำคัญในการใช้ชีวิตมากๆเลยแหละ
มุกฉันคุยกับแกเพลินเลยฉันลืมไปว่าโอ๊ยเวลาสุดท้ายของเราเนี่ยมันจบลงแล้ว ก็คาดหวังนะคะขอให้ Podcast นี้เนี่ยช่วยกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของการอ่านมากขึ้นสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันรับฟังพบกันใหม่ episode หน้าพวกเราสองคนขอสวัสดีค่ะ